เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ขอแนะนำชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
อ๋อชื่อปีกบุญปทุมวันค่ะ
ค่ะกินเจ
อ๋อ40 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่ปี 2526 ค่ะเจอชาวอโศกก็กินมังสวิรัติมาเลยแต่เป็นมังสวิรัตินะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เจเฉพาะช่วงเทศกาลเจ
ค่ะพี่มีความรู้สึกยังไงกับคำว่าสิทธิสัตวชีพ
ก็เพิ่งได้ยินตอนพระท่านโพธิรักษ์ท่านเทศน์เมื่อไม่นานมานี้แหละค่ะท่านบอกว่า คนเราพูดถึงแต่สิทธิมนุษยชน แต่จริงๆแล้วสัตว์เขาก็มีสิทธิ์ในชีวิตของเขาเหมือนกันเหมือนกับมนุษย์ทุกชีวิตมีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะแล้วก็มีความรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปกินเนื้อสัตว์ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์นี่ เป็นการละเมิดสิทธิของเขา นะคะ เวลาเราจับเขามาฆ่าเขาก็ดิ้นรนวิ่งหนี แล้วก็กระเสือกกระสนตาละห้อยขอร้องเราแต่เราไม่เคย ฟังคำขอร้อง ที่สื่อแสดงออกมาทางอากัปกิริยาเหล่านั้นเพราะมนุษย์ถือสิทธิ์ว่าตัวเอง มีอำนาจเหนือกว่ามีปืนมีอาวุธมีมีดอยู่ในมือจะประหัตประหารใครก็ได้ ฆ่าคนแล้วยังไม่พอก็ฆ่าชีวิตสัตว์ ส่วนใหญ่เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยความเมตตาแต่สัตว์อื่นไม่เมตตา งั้นไม่ถูกค่ะมันพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เมตตาเอ็นดูต่อสัตว์ทั้งปวง วางศัสตราวางอาวุธ หยุดเข่นฆ่าซึ่งกันและกันนะคะทีนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ด้วยว่าการเบียดเบียนชีวิตสัตว์นี่ทำให้เรามีโรคมากและก็อายุสั้น เพราะฉะนั้นการกินเนื้อสัตว์นี่ก็ เท่าเป็นการเบียดเบียนชีวิตตัวเองด้วย นะครับ ทำให้เรามีชีวิตเรามีภัยไม่พ้นภัยในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกกินเนื้อสัตว์ ก็เท่ากับว่าเรา ทำให้ชีวิตเราพ้นภัย หมดเวรภัย เป็นอภัยทานครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าสัตว์ทุกตัวในโลกนี้นี่อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขมีเมตตาเอ็นดูต่อกันสัตว์ก็ร่าเริงเบิกบานแล้วมีชีวิตอยู่ตามวิถีชีวิต ตามธรรมชาติของเขาเนี่ย ลงไปในนาก็ได้ยินเสียงกบเขียดปลา หรืออะไรแต่สัตว์น้ำนะคะร้องระงมเหมือนสมัยก่อนไม่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว เสียงนก นก ต่างๆในป่า ก็แทบไม่ได้ยินเสียงแล้วเพราะว่ามนุษย์เข่นฆ่าเขาไปหมด แล้วก็เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เป็นระบบนิเวศที่สวยงามแล้วก็สมดุลก็ค่อยๆหายไป มนุษย์ก็ค่อยๆเพี้ยนผิดจิตวิญญาณก็เพี้ยนผิดไปด้วยจากจิตที่เคยมีเมตตาสงสารก็โหดเหี้ยมขึ้นทุกวัน นะ แล้วปีเจออโศกครั้งแรกกันนะคะ ท่านก็ฉายวิดีโอเกี่ยวกับการฆ่าวัวฆ่าหมูให้ดูแค่นั้นเองกินไม่ลงเลย
อืม
นะคะนี่คือสำนึกของมนุษย์ ผู้ที่เรียกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงต้องมีเมตตากรุณาเนี่ยเป็นสิ่งสื่อแสดง ถ้าเราโหดเหี้ยมเข่นฆ่ากันเหมือนสัตว์ ที่มันจิกกินกันฆ่ากันกัดกัน อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วค่ะศาสนาพุทธสอนให้มีเมตตาเพราะฉะนั้นท่านให้รักษาศีล ข้อแรกก็คือหยุดฆ่าสัตว์ นะคะแต่ว่า ชาวพุทธทั่วไปก็เอาแค่รับศีลแต่ไม่ทำ นะคะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเพราะท่านบอกอย่างนี้นะคะฟังธรรมมาเยอะแยะมากมายแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ รับศีลที่วัดแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็เอาศีลทิ้งที่ประตูวัด <laughs> นะคะอีกอย่างนะคะการกินมังสวิรัติกินอาหารเจนี่ มันสอดคล้องกับ ธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์นี่เป็นสัตว์กินพืช ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อสัตว์นะคะ มีเหตุผลหลายอย่างครับถ้า ศึกษาในตำราใน ความรู้ทั่วๆไปเขาก็รู้ ฟันเราก็เป็นฟันที่ใช้บดเคี้ยวผักค่ะไม่ใช่ฟันกรามฟันแหลมๆที่ไว้ฉีกเนื้อสัตว์กินนะคะ แล้วก็ลำไส้เราก็ยาวเป็น12เท่าของร่างกายไม่สั้นๆเหมือนสัตว์กินเนื้อทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นคนที่กินเนื้อสัตว์เมื่อแก่ตัวมาก็จะมักจะเป็นมะเร็งลำไส้ นะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์มันย่อยยากมันออกจากกระเพาะเรายากขับถ่ายยาก ผักพืชนี่วันต่อวันเลยนะคะถ้าใครไม่ไปกินอะไรที่ปรุงแต่งจัด มันจะถ่ายสะดวกลำไส้ไม่ท้องไม่ผูก เพราะฉะนั้นการกินเจก็ มีประโยชน์ต่อทั้งสุขภาพเราแล้วก็ทำให้เราได้รักษาศีลที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เราก็จะเป็นผู้ที่มีอายุยืนตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนะคะ เห็นคนที่อยู่โรงฆ่าสัตว์ เขาก็จะได้รับวิบากกรรมต่างๆนานา เห็นไหมคะที่คนฆ่าหมู ก็อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนมาไล่แทงอะไรอย่างเงี้ย อะไรมันเป็นไปตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนนะคะ หันมากินมังสวิรัติกินอาหารเจให้มากยิ่งขึ้น เพื่อปลดปล่อยชีวิตสัตว์ออกจากปากจากท้องเราให้สัตว์ร่วมโลกเขาอยู่ได้อย่างสันติสุข นะคะ ให้เขามีคืนชีวิตให้แก่เขานะคะ แค่9 วันที่เราทำนี่ก็เป็นอานิสงส์มากมายทำให้สัตว์รอดตายไปตั้งหลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากินตลอดชีวิตยิ่งจะดีนะคะ สัตว์เขาก็จะร่าเริงเบิกบาน เราเห็นเขามีความสุข เราก็มีความสุขด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดเมตตาและสงสารหยุดกินเนื้อสัตว์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ